ทุกคนคะ ทุกคนหันไปทำกิจกรรมของตัวเองก่อนจีน่าอายมากจีน่าขอ take เดียวปึ้งเงียบเงียบแล้วทุกคนหันร้อยชีวิตตรงนั้นหันหลังหมดเลยหนูก็อุ้ยคนสยามน่ารักมากกูอยากซื้อข้าวให้กินห้าสี่สามสองหนึ่งปั้งก้าวแรกหันฟึบกลับมาหมดเลยเลิศกูเขินเหมือนเดิมหนูเพิ่งมาใส่บิกินี่อ่ะถ่ายรูปลงอ่ะตอนอายุสามสิบแล้วพอลงปุ๊บนะ
พี่เก่ง
ทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยรูปเก่าๆขอใส่หน้าน้องจีน่าหน่อยได้ไหมครับ
โอ๊ย
แล้วก็จะเขียนแบบว่าอยากรู้จักครับแบบช่วยฟอลกลับหน่อยหนูก็แค่รู้สึกกูยังไม่เคย
อ๋อ อันนี้
มีไหม
เจอ
ตอกย้ำนะตอกย้ำ
มีไหม ส่งเสีย
ไม่มีแต่ถ้ามีได้ก็ดีค่ะ
แต่เป็นความฝันชีนะ
ไม่ได้อยากได้เงินเขาแต่เราแค่อยากได้อะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องของจิตใจที่ให้แบบ give and take อะ
การดูแลเอาใจใส่เออ
เออประมาณนั้นก็ไม่ใช่ว่าออกจากบ้านอยากกินนู่นอยากกินนี่แต่เป็นกูจ่ายอย่างเงี้ยกูก็ถีบนะ
ไม่ต้อง
แสดงว่า
โอ้โห
อาชน
เป็นแขกรับเชิญที่แบบ
จน
ชน
เมื่อกี้ก็เราจะพูดเลยเข้ารายการเป็นนางแบบที่ดูไม่เป็นนางแบบเลยโวยวาย
เธอเลิศนะอาจารย์พูดเลยว่าเธอเลิศ
ชอบมากเป็นตัวเอง
เออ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 
แล้วก็คือผลไม้เนี่ยคือ
อืม
ไว้กินข้างล่าง แต่แขกหิว
ไม่เป็น เป็นแขกคนเดียวที่ถือถาดอาหารข้างล่างขอขึ้นมากินนะคะหิว
เออหิวก็
อืม
อืม
กิน
อ่ะยังไงวันนี้
เปิดร้านเหล้า อี พี ก็ต้องเอาเขามาล่ะ
อืม
เพราะเขา joy มาก เขาคือเจ้าแม่คอนเทนต์
จากนางแบบซุปเปอร์โมเดลสู่เจ้าแม่คอนเทนต์ในโลกออนไลน์
ซูเปอร์โมเดลในรายการ
The Face Thailand Season สี่ All Star กูจำได้หมด Final Walk ทีมพี่ลูกเกดสองซีซั่นติด
อ่า
อ่า
เอางี้นะ
เดี๋ยวนะทุกซีซั่นเลยเหรอ
มึงเราไปเป็น mentor มาแล้วนะคะ
เอางี้นะกูไม่ต้องพูดอะไรละแม่แม่พูดให้หมดแล้ว
กูพูดให้หมด กูจำได้หมดกูเป็นนักข่าว
ไปแข่งไปแข่งซีซั่นสี่
ไปแข่งซีซั่นสองก่อนแล้วก็มาสี่แล้ว
สอง อืม
สี่ไปทำอะไร
ก็ สี่ All Star รวมแบบรวมผู้เข้าแข่งทั้งหมด
รวมเอ่อหนึ่งสองสาม
เอาซีซั่นเก่ามาหมด
หนึ่งสองสามไอพวกตัวเก่งรวมมาอยู่ที่นี่แล้วก็ไปชนะอันนั้นแล้วก็ไปเป็น
อืม
mentor
แต่เธอเจ้าแม่คอนเทนต์ฉันตามเธอไม่ทันนะ
ค่ะ
อืม
เธอมันเลิศเธอเอาแรงมาจากไหน เอาละเทศกาล
อืม
เทศกาลก่อนหน้านี้ฮาโลวีนอย่างเงี้ย
อืม
อืม
หนูก็ไปเป็นนางเงือกติดอวนอย่างเงี้ย
อ้วน
เออ
ช่วยด้วยค่ะพี่ๆหนูติดอ้วนค่ะ
อืม
คนเราจะมี signature ในช่องทางโซเชียลของตัวเอง
อ่าใช่
อืมอืมอืม
อันนี้ก็จะเป็นดีดนิ้วเล่าข่าว
ข่าว
เออ
อันนี้จะเป็นเต้นกับลูกกับผัวอะไรก็ว่าไปทำกับข้าว
เอ อใช่ใช่ใช่
ถูกไหม
ถูก
อะไรที่ทำให้เราลุกขึ้นมาว่าถ้าใครเสพช่องเรา เธอจะได้เห็นคอนเทนต์เหล่านี้
เขาเรียกว่าอะไร makeup transform ป่ะหรือยังไง
ไม่ของหนูว่าเกลียด
เขาเรียกว่าอะไร
makeup transform มากเพราะว่าการแบบสะบัดไปสะบัดมา
เออ
เออ
คือโคตรขี้เกียจเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับหนูอะคือถ้าจะทำต้องทำจริงหน้าผมต้องเหมือนจริงถ้าจะย้อนยุคก็ต้องย้อนยุคแบบนั้นจริงๆหน้าผมชุดสถานที่ของหนูอะคือจะบอกทีมเลยจะบอกทุกคนเลยบอกว่าถ้าสมมติให้กูไปถ่ายสตูกูไม่เอานะล้มเลิกเลยอันนี้
ต้องเป๊ะ
อืม
กูขอสถานที่จริงเท่านั้น
ไม่ทำ สถานที่จริงเพราะถ้าทำถ้าทำในสตูอันนี้ไม่ไม่เราไม่ได้พูดถึงใครนะเราพูดถึงเรา
แล้วแต่คนแล้วแต่คน
เราพูดถึงเรานะถ้าทำสำหรับเราถ้าทำในสตูเรารู้สึกว่ามัน เป็น basic แล้วกันสำหรับเรา
อืม
เพราะว่าเราอะทำมานานมากแล้วกล้าพูดว่าทำแรกๆของในหมู่ดาราเลย
อืม
หนูทำมาตั้งแบบเจ็ดปีที่แล้ว
แล้วทำทุกเทศกาล
ทำมาเรื่อยๆ จนแค่รู้สึกว่าหนูทำมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้คนแบบหยุดดูคลิปเราอะหยุดดูคลิปเราได้อะเฮ้ยจีน่ามันเล่นจริงว่ะ มันทำจริงว่ะ มันไปที่จริงว่ะ
นั่นแหละไอเดียนั้นอะไอเดียนั้นอะมาตอนไหนตอนที่เราจะทำแบบนี้
มาตอนที่เบื่อกับการคอนเทนต์หนูเคยหยุดไปปีนึงเพราะหนูไปทำคลินิก หนูเปิดคลินิก แล้วก็หยุดไปทำคลินิกใช่ไหม
เอ้ยช่วงโควิดด้วยปะเกี่ยวไหม
หลังจากนั้นนิดนึงช่วงโควิดยังรู้สึกยังมีไฟอยู่ยังไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าอุ้ยกูต้องหยุดหรืออะไรอะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม อืม
แต่แบบว่าพอช่วงที่ไปทำคลินิกอะหนูหายไปเลยปีนึงจนผู้จัดการอะบอกว่าทำกลับมาทำหน่อยก็กูทำหมดแล้วให้กูทำอะไรวะกูแก่แล้ว
อืม
แล้วไอเดียแรกอะใครเป็นคนบอกผู้จัดการบอกหรอว่าเฮ้ยเรามาทำอันนี้กันหรือเราไปเห็นใครทำ
เออ ที่หนูกลับมาที่หนูกลับมาคือคลิปที่สยามที่ถอดชุดทิ้ง
เดี๋ยวกูอัปเดตยอดวิวให้ดู
แล้วเดิน
แล้วก่อนหน้านั้นล่ะ
ก่อนหน้านั้นน่ะ
หมายถึงว่าอันแรกอะที่จีน่า
อ๋อเป็นทีมเป็นทีมพี่ดุลอเล็กซานดุลทำผม
อ่าทำผม
อืม
แล้วก็พี่เบสเบส makeup อะ
อืมอืม
นะคะ
บีเซต makeup เออ
บีเฟสเมคอัพ
พี่เบส
สองคนนี้เป็นคนแบบเฮ้ยมึงลองทำตรุษจีนไหม
อันนี้คืออันแรก
อันแรก
นี่ไง
อ่า
ชีอยากแต่งหน้า
สี่สิบสองจุดหกล้านวิวนะคะอีถอดเสื้อกลางสยามไม่แต่เมื่อกี้ช็อกกับยอดวิวนี้ก่อนเจ็ดสิบเก้าล้านกันนิสา
เออนั่งแค่นั่งนั่งแค่ขี้มูก
นั่งใครขี้มูก
เนี่ยหมายถึงว่าจุดเริ่มต้นคือตรุษ
เออ
จุดจริงๆคือสอง
จีน
อืม
คนนี้พี่เบสกับพี่ดุล
อื
ที่เป็นทั้งแต่งหน้าทำผมเรา
ม
แต่งหน้าทำผมถ่ายตัดต่อทุกอย่างสองคนนี้ช่วยกันทำ
เยเบสตัดให้ด้วยเหรอ
เธอจริงสมัยก่อนมันเราเราเหมือนเราแรกเริ่มกันน่ะเรายังไม่รู้เราแค่อยากแต่งหน้าเป็นเทศกาลนี้
อืม
แล้วพอมาปีที่สองมันก็เริ่มเล่นใหญ่เล่นชุดกันเล่นรายการอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละนั่นคือจุดเริ่มต้น
อ่ะ นั่นคือจุดเริ่ม
ใช
แล้วชีบอก
ต้น
่
ว่าชีตัดชุดใหม่หรือชีแบบทุกอย่างไม่ได้ว่าแบบเอาของเก่านะคะทำใหม่อืม
คือสำหรับในทีมจะรู้กันว่าจีน่าไม่ได้เม็ดเออเม็ดแหละเม็ดเป็นคนเม็ด
เมด The Met Thailand
เป็นคนเม็ดมากๆแบบว่า
ทำรายการนี้ The Met Thailand นี่หรอ
<laughs> ชุดนี้เขามันเคยผ่านโซเชียลมาแล้วนะลอง
อืม
อืม
ลองลองใหม่เลยไหม
อ่ะ
เราลองแหวกหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มจากอันนี้เพราะเป็นคนเป็นคนจริงทำจริงเล่นจริงอะไรอย่างงี้ก็เลยจะไม่ชอบแบบว่าเออถ้ามันถ้ามันเคยแบบว่ามีคนเคยเห็นแล้วก็ลองลองเปลี่ยนแนวไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เริ่มจากตรุษจีนคราวนี้ก็ทุกเทศกาล
ทุกเทศกาลวาเลนไทน์กูก็
อืม
วาเลนไทน์
กูก็เป็นช่อดอกไม้มาแล้วอะไรอย่าง
ลอยกระทง
อ่ะ
งี้
ลอย
เออ
ลอยกระทงปีใหม่คริสต์มาส
กระทงที่ผ่านมา เออคริสต์มาสเตรียมยัง
คริสต์มาสเตรียมแล้ว
เป็นเอลฟ์
เป็น snowman เป็น
ไม่เป็น
snowman
เป็นถุงเท้าอะที่อยู่หน้า
snowman
ใช่ไหม
บ้านใช
อย่าให้เห็นนะ
่
อืม
เนี่ยเขาจะมีไอเดีย
เออ
จนตอนแรกที่ทำตัดต่อเองจนตอนนี้ต้องเอาคนอื่นมาช่วย
ใช่เพราะว่าหลังจากที่หนูบอกว่าที่หนูหยุดไปปีนึงอะแล้วพอวันที่กลับมาคือคลิปนี้ใช่ไหมน้องคนเนี้ยเป็นเอ่อเป็นแฟนกับช่างแต่งหน้าหนูแล้วเขาก็แบบแม่ลองดูสคริปต์นึงอยากทำ
อืม อืม
ไปถอดเสื้อทำคลิปนี้กันแล้วอยู่ๆก็เนี่ยวิวขึ้นมาภายในสามวันแบบสิบล้านกว่าวิวตอนแรกแล้วก็เฮ้ยหรือว่ากูคือทางของกูกูควรกลับมามันคือคนทุกคนเขาคิดถึงคิดเอาเองกันแหละ
มา
ทำต่อ
ก็เลยยังไม่ได้หยุดเลยตั้งแต่วันนั้น
แล้วมีคลิปที่ไปเดินบน บี ที เอส อะอะไรอย่างนั้นอะอันนั้นก็คนดูแบบฉ่ำมงอยู่นะ
อืม อืม
มี
เออ
อืม
แรงอ่ะเธอมีแรงทำฉันไม่มีอ่ะ
ไม่ถ้าไม่มีแรงงั้นฝากธุรกิจใหม่ที่กำลังจะผุดหน่อยอ่ะ
สำหรับคนที่ขี้เกียจแบบพี่แพทนะคะเรามีธุรกิจใหม่นะคะตอนนี้กำลังคิดชื่อบริษัทอยู่เดี๋ยวกำลังจะเกิดขึ้นภายในหนึ่งเดือนนี้ใคร
อ่า
คือเนี่ย
ที่ขี้เกียจทำคอนเทนต์
จะคิดมากแต่คิดไม่ออกขี้เกียจหาชุดไม่อยากหาพ็อปแต่อยากมีรูปสวยๆอยากคริสต์มาสอ่ะ
หรืออยากมีคลิปจึ้งๆในการมาโป๊ะโป๊ะปะป้างสวย
เออ อ่าแบบจีน่า
อืม
เออ
แค่เอาตัวมาเราจะหาให้เราจะมีเลยเราจะมีหลายหลายแพ็กเกจแพ็กเกจที่แบบเออย่อมเยาหน้าผม
เอาตัวไป หน้าผมมีไหมหน้าผมมีไหม
ชุด
มีหน้าผมชุดทุกคือแค่เอาตัวมาแล้วคุณจะได้คอนเทนต์นั้นเลยทั้งคลิปและรูป
แค่บอกเราก่อนล่วงหน้าสักแบบสองอาทิตย์เดือนนึงเดี๋ยวเขาจะคิด storyboard หรือว่าอะไรให้หมดใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
on lo ไหมต้อง on lo ไหม
ถ้า on lo เนี่ยก็จะเป็นอีกโปรหนึ่งไม่ใช่โปรสิเขาเรียกว่าอะไรนะแพ็กเกจหนึ่ง
แพ็กเกจเขาจะมี tier ให้เป็นแพ็คแพ็ค่ในสตูแพ็คออกนอกสถานที่
ใช ถูกต้องถูกต้องอ่ะช่างหน้าช่างผมประมาณนี้หรือใช้อยากใช้ช่างหน้าช่างผมเดียวกับเราก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวไว้ถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวจะไปทำให้แต่ขอแค่ขอลงโปรโมทหน่อย
อืมอืมอืม
หรอเดี๋ยวฉันคิดก่อนว่าฉัน
อืมอืมอืม
ขอเป็นวาเลนไทน์ละกัน
อืม
เพราะว่าดีมีผัวไง
อืม
ไม่กูว่าไม่มีคิวให้กูหรอกวาเลนไทน์อ่ะ
มีผัวมีลูก วาเลนไทน์คือเป็นวันปกติ
ไม่มึงก็คิวยากกว่าจะมานั่งตรงนี้ได้สองเดือนนะคะหาคิวไม่ง่ายนะเย็นเนี่ย
แสดงว่าเธอเริ่มอยากจะไปอยู่เบื้องหลังแล้วใช่ไหม
เออ
ใช่เพราะขี้เกียจแต่งนงแต่งหน้าแล้ว
ใช่ไหมเพราะไอ้ความขี้เกียจอะเพราะกว่าเธอจะคิดคอนเซปต์แต่งหน้า
อืม อืม
มันมันยากใช่ไหมใครคิดอะสมมติเราเราคิดโจทย์ไปแล้วว่า ฉันจะเป็นนางเงือกติดอวน
อืม
เป็นผู้
อืม
แล้วยังไงต่อ
กำกับเองเลยปะ
หนูจะมีกรุ๊ป
อืม
กรุ๊ปทีมช่างหน้าช่างผมแล้วก็ทีมตัดต่อแล้วก็เนี่ยเลขาอยู่ในนั้น
อืม
แล้วหนูก็จะโยนไปเลยว่าอ่ะ ไปหากันมาซิว่าคริสต์มาสนี้จะทำไงกันดีทุกคนก็จะเพราะมันเหมือนงานทุกคนด้วยคือทุกคนได้เงินด้วยจากตรงนี้อะไรเงี้ยทุกคนก็ไป
เออ
เอามาเสนอเสนอเสนอ
หาหาหาแล้วก็งี้ไหมหนูก็จะเป็นคนเคาะปิดสุดท้าย
เอา
เออ
เออแต่ถ้าตัวเองอยากทำอะไรอะแล้วไปเจอจะเอาคลิปเนี้ยลงไปเลยปึ้ง
วันนี้ กูขอแบบนี้
กูขอแบบนี้แต่กูขอเปลี่ยนชุดอันนี้ให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หนูก็ที่อ่ะพี่ชี่เดี๋ยวเธอเตรียมหาของเลยนะเป็นอย่างนี้
อืมอืม
ซึ่งแต่ละครั้ง
สุดท้ายก็ต้องเป็นเราเคาะอยู่ดี
ใช้งบประมาณสามสี่หมื่นเลย
ใช่
แล้วเธอได้อะไรจากตรงนั้น
ก็ลูกค้าค่ะไงลูกค้าคือ
ตอนแรกฉันนะคิดว่ามันจะมีสปอนอยู่ท้ายคลิปเปล่าเลยจีน่าจะบอกว่า
ไม่ หนูอะโรคจิตคือคลิปที่เป็นคอนเทนต์ของหนูตามเทศกาลน่ะหนูจะไม่ไม่เอาสินค้าเข้าเลยเพราะว่าไม่งั้นวิวมันจะไม่ไป
เดี๋ยวไม่ดีด
พอวิวมันไม่ดีอะ สุดท้ายเราก็ไม่ได้ต่อยอดตัวเองอยู่ดีทำทำไมเราก็จะได้แค่งานเดียวแต่ถ้าเรายอมจะเป็นเงินอันเนี้ยปึ้งลงไปเลยอะสมมติสามหมื่นห้าสามหมื่นปึ้ง
อืม
พอคลิปมันเราไปอยู่ในหน้าสื่อทั้งหมดเราลงทุกช่องทางสามช่องทาง
เนี่ยแปดสิบล้านวิว
เออ ลูกค้าก็จะเห็นเห็นปุ๊บเราได้หลายสินค้าเลยทีนี้
คิดการไกลคิดยาว
อืมเราต้องยอมไม่หนูเชื่ออย่างหนึ่งว่า
นี่นี่ก็จะเป็นนะเนี่ย
งานมันจะเข้า
เนี่ยไอเนี่ย
รายการเนี้ยเหรอ
เออรายการเนี้ยเข้าหน่อยเนี่ยสินคงสินค้าเนี่ย
เปิดเนี่ย กูยัง เข้าหน่อย อ่ะไหนไหนเนี่ย
อีจีน่ามันลากผลไม้มาให้แล้ว
เนี่ย
ไหนไหนจีน่าก็
นะแม่
เนี่ยเป็นตัวอย่าง
พูดแล้ว นี่กูก็สเปนเนี่ย
เราสามารถหนึ่งสองสามผลไม้นี้นะคะ
เจ้าไหนเข้าได้
เป็นเจ้านี้เจ้านี้นี่อร่อยมากฉ่ำมากเดี๋ยวจะกินให้ดู
เออพูดให้หน่อยดิจีน่าเอออย่าพูดตรงนะแค่เราไม่ต้องทำคอนเทนต์เราไปเดินสยามอะแล้วคนสะกิดไหล่ว่า
อื ม
นั่นแพทปะวะกูยังเขินเลยแต่หนูอะไปเดินเบาะไป
ใช่ปะ
บี ที เอส เดินสับ
สับๆแล้วทำเหมือนว่าทุกคน เป็นเราเป็นแบบใครสักคนที่เราไม่ต้องแบบว่าเขินอะ
ใครที่แบบดูรายการอยู่นะแล้วเคยเห็นจีน่าถ่ายอยู่เชื่อว่าต้องมีต้องมีผ่านตามมาบ้าง
ๆมี
ช่วยเม้นหน่อย
เออ
จีน่าจะแบบ หลบหลบเอาพิชชี่มาแล้วก็แบบเออเร็วเร็วนะทิวเดินตรงนี้ใช่ไหมแล้วเดินแบบนี้แล้วให้กูทำอะไรมึงพูดเลยหนูจะดุมากให้กูทำอะไรพูดเลยนะทิวมันจะพูดอยู่ในลำคอแม่เดี๋ยวนะ
เออเออ เออ
พูดดังๆกูไม่ได้ยิน
เออ
เออต้องมีคนเคยเห็นไม่ได้ไหมแม่เดี๋ยวเธอเดินไปแล้วเธอยิ้มแล้วเธอหมุนนะโอเคครั้งเดียวนะครั้งเดียวนะ take เดียวนะแล้วก็ทำ take เดียวเสร็จแล้วหนูก็เดินเลย
พอเธอเขิน
เออ
แต่แบบ
เชื่อ ยังไงก็เขินไม่มีใครหรอกที่แบบว่า
แต่ในคลิปหนูไม่เขินไง
มึงดูมั่นใจมากมึงดูไฟว่าต้องวอล์กอ่ะเออ
เพราะว่าถ้าหนูอะทำการเขินๆไปอะกูถ่ายไปเถอะสิบรอบ
มันจะหลายเทคเออ
สิบรอบ
มีมาที่พอเราไปคนมองเราอยู่แล้วแต่จะทำยังไงอ่ะให้เขาไม่หันมามองเราเพราะยิ่งมองยิ่งเขินอ่ะ
อีอันนั้นอะที่แม่เปิดเมื่อกี้อีอันแรกของหนูที่กลับมา
อ่าอ่า อ่าอ่า
ถอดชุดใช่ปะซ้อมถอมถอดชุดปุ๊บมุงกันเต็มเลยมุงเข้ามามุงเข้ามา
ใช่
พอเอาไงดีวะไอ้เหี้ยเอาไงดีวะ
แล้วชุดข้างในมันเสียมาก
เอาไงดีวะอีกูเดินนมก็เด้งเอาไงดีวะหันไปเฮ้ย ทุกคนคะ ทุกคนหันไปทำกิจกรรมของตัวเองก่อนจีน่าอายมากจีน่าขอ take เดียวปึ้งเงียบเงียบแล้วทุกคนหันร้อยชีวิตตรงนั้นหันหลังหมดเลยหนูก็เฮ้ย คนสยามน่ารักมากอยากซื้อข้าวให้กินห้าสี่สามสองหนึ่งปั้งก้าวแรกหันฟุบกลับมาหมดเลยเลิศกูเขินเหมือนเดิม
เลอะ มึงพี่เกด พี่ลูกเกดเขาเลือกคนไม่ผิดนะบีก็ทำไม่ได้คริสอย่าหวัง แล้วกูงงมากในรายการจีน่าหน้าลูกครึ่งไม่พูดอังกฤษเลย
อืม ก็ไม่ได้เป็นก็ไม่ได้เป็นลูกครึ่ง
แล้วกูงงมากว่าเออมันลูกครึ่งยังไงมันไม่พูดอังกฤษเลยอะไม่พูดเออ
เออไม่ได้เป็นลูกครึ่งไทย
อ้าวครึ่ง
ไทยพุทธ
ไม่มีไม่มีไม่มีศาสนา
เหมือนคนเกาหลีไม่มีศาสนาเออไม่ไม่นับถือพุทธด้วย
ไม่มีศาสนาก็ก็ตื่นมาก็ไปทำงาน
ไม่มี
ไม่มี
อันนี้อันนี้นอกอันนี้นอกเรื่องเลยไม่ต้องอยากรู้เฉยๆ
ไม่มีสวดมนต์ใส่บาตร
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่ต้องไปละหมาด
แต่หนูแต่หนูเรียนมานะตอนเด็กเรียนละหมาดเรียนอัลกุรอานเล่มใหญ่จบเล่มใหญ่หมดเออ
ทุกคน
อ่
อันนี้อันนี้เจ๋งกว่าอันนี้เรียนครึ่ง
เออ
า
ทางบอกไม่ไหวแล้ว
เออหนูจบเล่มใหญ่เลย
อันนี้ถือว่าเก่งนะ
เออ
อันนี้ถือว่าเก่ง
อืม
เหมือนเป็นคนเป็นคนเป็นเป็นคนเหมือนแบบว่าเออลองดูวะอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่
ยอมรับ ก็สายกลางไป
อืม
ดูดวงปะ
ถ้าเป็นเราดูชอบดูดวงไหม
อีอีนี่บ้าดูดวงมาก
หรอปีละสองครั้ง
อ๋อเอากลางๆนี่อาทิตย์ละ
ประมาณนี้
ก็ประมาณอาทิตย์ละอะไรอ่ะ
ครั้ง
ดูเพราะอะไรรู้ป่ะจริงเหรอ
อะไรอ่ะ
จริง
จริงเหรอพี่แพทแต่เข้าใจเพราะว่าที่หนูดูเพราะอะไรรู้ป่ะนู่นอีอูมผู้จัดการ
อืม
ฉันไม่ดูดวงมา
เจ้านี้
คนนี้ลดมากลองไหมมึงจะแม่นจริงเปล่าไปดูอ่ะอ่ะอ่ะจองให้อ่ะจองจองจองอ่ะไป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 ดูไปดูอ่ะ
ก็ดีนี่
ก็ดีนี่อะไรอย่างเงี้ยคือแต่จะบอกหมอไว้
เออ
มีที่ไหนที่แม่นที่สุด
แลกกันเร็วเดี๋ยวมันบอกของมันบ้าง
ที่เธอคิดว่าถ้าจะต้องแนะนำใครสักคนฉันจะแนะนำไปที่นี่
เอาที่แบบอันนี้ที่สุดเลยนะสำหรับหนูนะ
เอาที่เธอเออ
เออ
ที่เชียงใหม่
ได้ฉันบินได้
หนูไปทุกเดือน
อ่ะเดี๋ยวเธอเดี๋
หนูไปทุกเดือนเลย
ไปทำอะไรวะ
ยวเราแลก
เขาจะ
เชียงใหม่อ่ะ
ทุกหนูจะดูอย่างนี้เดือนมกราจะดูเลยสิบสองเดือนเขาจะให้หนูเขียนเลยว่าเดือนนี้จะเจออะไรเจออะไรเชื่อไหมพี่แพท
แล้วมันเป็นตาม
อย่าบอกนะว่า
ตรงทุกเดือนยันตอนนี้เออ
มึงไม่มีขนค่ะไม่ต้อง
ไม่แต่ตรงด้วยเดือนเขาบอกว่าเดือนนี้จะได้บ้านแล้วได้จริงๆอยู่ๆไม่มีความคิดเลยว่าจะได้บ้านเดือนเดือนมก
เออ
เดี๋ยวแลกเลย
ราเดือนมกราอย่างนี้เดือนเดือนสองจะเป็นอย่างนี้เดือนสามให้ลงทุนอันนี้หนูก็ทำตามเลยเดือนห้าจะแบบอย่ามีปากมีเสียงกับใครเลยเพราะว่าหัวใจเรามันไอ้นี่เราจะทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะจริง
อืม อืม
หมดเลยทุกเดือนหนูตรงแบบนั้นเชื่อไหมว่าเดือนสิบอะสิ้นเดือนไอ้ช่วงประมาณแบบเข้าประมาณสิบเจ็ดตุลาอะไรมาแน่นอนอยู่ก็อยากได้บ้านว่ะอยากเปลี่ยนบ้านหนูอยู่บ้านทาวน์โฮมอยู่ตอนนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่าเอออยากอยากขยับขยายอยากแบบว่าเออบ้านสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเดี๋ยวบ้านหลังนี้ก็ขายซะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบว่าเออเราอุตส่าห์แบบทำงานมาเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากได้บ้านที่มันแบบ
อืม
เป็นบ้านแบบอ่ะบ้านบ้านอ่ะ
เดินแล้วมันไม่แออัดถูกต้องเป็นบ้านแบบเนี้ยอ่ะเอาวะอยู่ๆมีความคิดนั้นขึ้นมาตอนแรกไม่เชื่อบอกเถียงอาจารย์อาจารย์คะเดือนสิบเอ็ดไม่มีทางหรอกบ้านอ่ะไม่ได้อยู่ในหัวเลยอยากเก็บเงินก่อนปีหน้าค่อยว่ากัน
อืม
แล้วอยู่ๆมันมาจริง
แล้วก็ผ่านผ่านสามสิบเอ็ดตุลาผ่านกูผ่านตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดวันนี้
แล้วตรงมาตามล็อกตามเดือนที่เขาเขียนไว้เลย
ตามล็อกเลยนี่รอเดือนสิบสองอยู่
เดี๋ยว ดีเอ็ม ไป
ได้เดี๋ยวหนูพาไปหนูจะไปวันที่สิบเก้านี้เดี๋ยวไปเปิดทางให้ก่อนก็ได้ถ้าไม่ว่าง
และ เดี๋ยวแลกกันไม่อันนี้เชียงใหม่แล้วของ
เดี๋ยวธันวาอ้าวยังไงเร็ว
ของ เคยดูหมอดูลายเท้ายัง
ไม่จะไม่หา ทางดูใหม่
ๆยัง เฮียวิดำว่ะ
มึงมันไม่ใช่เรื่องขำจีน่าไปถึงมึงเอาทิชชู่เปียกเช็ดตีแล้วยกโทษนะยกเท้าวางให้หมอดูหมอดูเอาปากกาจิ้มจิ้มจิ้ม
เป็นสถิติซึ่งตอนนี้ไม่มีคิวเพราะเขาอยู่ที่
ลายมือ อเมริกาอ๋อต้องรอหลัง
อเมริกาแล้วก็
หนูบินไปได้โอ้แต่
ปีใหม่รอหลังปีใหม่
ไม่
อเมริกา
แล้วก็เดี๋ยวเขาไปต่อที่นิวซีแลนด์
อุ้ยพี่แพทเดี๋ยวหนูทักไปนะ
ได้
หนูไปวันเดียวกับพี่แพทได้เลย
อ่ะเราพูดถึงเรื่องหมอดูที่เขาบอกเป๊ะเป๊ะเป๊ะเขาเราเขาทำนายเรื่องความรักว่ายังไงกูจะอัปเดตเรื่องความรักไม่ใช่เลยหรอก
เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมวันนั้นตอนนั้นไปดูมกราวันที่สองมกราที่ผ่าน
อ่ะ
โอ้เธอจำได้
มา
หนึ่งปีจะปีแล้ว
จำได้หนูหนูจดจดทุกอย่างหนูไปติดอยู่ตรงเดือนที่หกว่าเดี๋ยวจะมีแฟนช่วงเดือนหกอ่ะจนถึงเดือนแปดอ่ะถ้าใครที่อยู่ในเนี้ยให้คบได้เลย
แล้วมีมาจริงๆเห็นเขาเปิดตัวไหมจ๊ะ
มีจริง ช่วงนั้นที่ดูอ่ะ
อืม
เริ่มคุยคุยกับคนนี้แล้ว
แล้วอืม
ก็เลยมีการส่ง message ไปหาอาจารย์ช่วงเดือนกุมภา
ว่า
ว่าเอ้ยหนูแบบคนเนี้ยแบบน่ารักโอเคไหมคะหนูเริ่มอยากจะเปิดใจแล้วก็ส่งวันเดือนปีเกิดให้เขา
โอเคไหมคะ ของเขาของ
ในในใน
ให้ของผู้ชาย
ผู้ชาย
เดี๋ยวนะไอ้ช่วงกุมภาคือช่วงที่
ให้เขาไป
หลังจากดูดวง
ที่อาจารย์ทักเหรอ
หลังจากที่อาจารย์
อาจารย์ทักสองมกรา
สองมกราว่าเดี๋ยวช่วงเดือนหกเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาแล้ว
แต่เราดันส่งไปตั้งแต่กุมภ
คุยไปแล้ว
หนูเดือนมกรานั้นน่ะเรา
า
คุยแล้ว
เริ่มที่จะแบบว่าเริ่มที่จะชอบพอพอเดือนกุมภาก็เลยส่งวันเดือนปีเกิดเขาว่าคนเนี้ยใช่คนนั้นไหมคนเนี้ยใช่คนที่เราจะเป็นแฟนไหมอะไรเงี้ยบอกคนเนี้ยคบได้ได้คบได้เรื่อยๆเลยนะนี่นะแล้วเขาก็หยุดไปแป๊บนึงแล้วเขาก็
เออ
มีแต่ปะมีแต่ไหมอ่า
ยิ้มเขาก็ยิ้มแต่เขาไม่พูดอาจารย์เป็นคนไม่พูดถ้าใจเราปักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพูดก็ได้นะอยากรู้ <laughs> เนาะ
เขาไม่พูด
อ๋อ
เออ
จนวันที่เนี่ยเลิกอ่ะแล้วเนี่ยบินไปหาอาจารย์เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วบินไปหา
อืมอืม อืม
อาจารย์ก็แบบว่า เป็นไงบ้างหนูเลิกแล้วค่ะอะไรเงี้ยอาจารย์ก็อืมทำไมอาจารย์ไม่บอกหนู
อื
อะไรอย่างเงี้ยเอออาจารย์บอกว่าคือด้วยความอาจารย์อะอะไรที่มันไม่ดีถ้าไม่ใช่เรื่องสุขภาพหรือเรื่องอุบัติเหตุอะเขาจะแบบไม่ไม่ไม่ยุ่งไม่ไม่
ม อืม
อืม
อันนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเวรกรรมอะไรสักอย่างไม่รู้อืม
ยังไงก็ต้องเจอกัน
ใช่อืม
ก็คือสึกอ่ะก็ถ้าเห็นตามข่าวเลยก็คือเปิดตัวได้ไม่นานก็
เปิดตัวได้หนึ่งวัน
เปิดแล้วปิดเลยเห
เออ
คือวันนั้นหนูไม่ได้เปิดวันนั้นมันก็คือแบบเออ
รอ
เลิกกันไปแล
เรา เอ้อเออก็เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เรารู้ว่าอย่าสารแน่เปิดเปิดอะไรอย่าอย่าทำมึงเงียบๆไปก่อนให้มั่นใจก่อนเดี๋ยวหน้าแตกอีก
ว
ถูกไหมเพื่อน
อย่าไปจมกับมันนะจมไหมถามจริง ไม่แต่เหตุผลที่เลิกอะที่เราคุยกันไม่รู้พูดไม่นะ ก็ดูเป็นอะไรที่อาจจะเสียใจในอีกมิติหนึ่งที่ไม่ใช่เสียใจอีกเรื่องหนึ่งนึกออกปะ
ใช่คือมันไม่ได้เสียใจที่โดนนอกใจหรือมันไม่ได้เสียใจที่เขาทำร้ายจิตใจไม่ได้ไม่ได้เสียใจเพราะว่าเขาไม่รักเราเรารับรู้ได้ว่าเขารักเรา
อ่าเออไม่ใช่เพราะเขาไม่รักเรา แต่มันเป็นเพราะเรื่องแบบ
มันเป็นเรื่องเออมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาที่แบบว่าเขาไม่สามารถที่แบบระงับได้อะไรเงี้ยก็เออก็ตามนั้น
เรารับไม่ได้
อ
เออก็ก็ให้เขา
ซึ่งเราก็ไม่ได้
ืม
ไปอยู่ในโลกของเขาเราอยู่ในโลกของเราบนโลกของเราไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้นพอมันอายุเท่านี้เอาตัวเองสบายใจก่อน
ที่สุด
คือคุณอุ้มพูดว่าอะไรปะคุณอุ้มเขาเล่าตัวว่าอุ้ยยังเลิกไม่ได้หรอกพอเกิดเรื่องปุ๊บหนูก็จะบ่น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 ยังไม่เลิกหรอกมึงก็พูดไปอย่างนั้นแหละมึงไม่เลิกหรอกไม่เลิกหรอก
อืม
อ่ะไปพูดจริงทำจริงไหมล่ะทำจริงไหมล่ะ
อาทิตย์เดียว คือหนูก็ไม่ไหวด้วยไงหมายว่า
ก็
อืม
คือกูทำงานเหนื่อยแล้วทำไมกูยังต้องมาเหนื่อยใจอีก
ช็อก อืม
เออแล้วมันก็ช็อกด้วยแล้วมันก็แค่รู้สึกเหมือนแบบ พอมันโตแล้วมันไม่ได้เอาหัวใจอะนำทาง
อืมอืม
มันใช้สมองมากกว่า
แล้ว
บวกกับหนูเป็นแบบ หนึ่งสองสามสี่ในหัวตลอดเวลาแม่เข้าใจปะหนึ่งสองสามสี่ในหัวตลอดเวลาไม่ใช่อีนี่ไม่ใช่อีนี่ไม่ใช่อีนี่ไม่ใช่เหมือนกรอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา
จนมันไม่ใช่จน
อุ้ยดูเป็น
จน
ได้
ผู้หญิงสุด
มันไม่ใช่จริงๆเพราะอะไร
แต่ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าก่อนหน้าจะคนในจีน่าบอกว่าโสดมาสามสี่ปี
สามปี
ไม่อยากจะเชื่อว่าทำไมถึง
ใช่ปะแต่ไอ้สามปีเนี้ยไม่ใช่มีคน
เป็นคนยากเหรอเข้าถึงยากเหรอหรือยังไง
เพราะว่ามันเมมในหัวตลอดเวลาหนึ่งสองสามสี่ต้องอายุมากกว่าอย่างน้อยต้องขยันแล้วก็อย่างน้อยต้องอายุมากกว่าอย่างน้อยต้องขยันอย่างน้อยต้องมีงานการทำหน่อยเออให้มันมีกับมีมาไม่ใช่ว่าแบบว่ากูพอมีแล้วนี่
สเปคเยอะ อันนี้คือสิ่งที่ manifest
เออแล้วกูต้องลากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในหัวตลอดเวลาแม่มันเลยไม่ได้ลงล็อกกับใครเลยต้องขอโทษสามปีนั้นนะคะที่แบบว่าไม่ตอบไลน์ใคร
ซึ่ง ซึ่งมันต้องเป็นพายข่าวตีนะอ่าสเปคช
แต่
เออี เฮ้ยแต่ว่าณวันนี้
เออ ยังไง
เฉยๆมากอันนี้พูดจริงๆนะเฉยๆมากกับไทป์ขาวตี๋
อืมอืมอืม
อะไรก็ได้แต่ขอให้ดูสะอาดหน่อย
แต่คนก่อนๆมึงข่าวตีหมดเลยนะ มึงเพิ่งจะ
แต่วันหนึ่งมันจะไม่มันจะไม่
เอออ่ะมันจะเปลี่ยน
จริงพี่แพทพอเลิกกับคนนี้ไปทำให้หนูรู้เลยว่าอีจีน่าตั้งสติ เอาให้คนที่มันแบบเป็นเท่ากันอะ
อืมศีลเสมอกัน
สินสินสินเสมอกันเช่นกูบ้างานก็ให้
มันบ้างาน
ให้มันบ้างานให้ให้มันเข้าใจกันไม่ใช่ว่าแบบว่ากูทำงานแล้วนี่ไม่ทำแล้วกลายเป็นว่ากูหันกลับมาแล้วแบบทำไมมึงขี้เกียจจังวะ
โอ้แค่ไหน
แต่ช่วงแรกๆแบบว่าสมมติหนูไปทำงานชีก็
ขับรถได
ทำได
เออ
้
้
แล้วถ้าเขาสม่ำเสมออย่างนั้นน่ะ
จะไม่ติดได้ยังไง
ตอนแรกสม่ำเสมอไง
ถ้าเขาทำอย่างนั้นได้ต่อไปอ่ะยังไงจีน่าก็จะให้โอกาส
เออ อ่ะใช่ใช่ใช่
ติด
แต่เขาไม่ทำต่อ
เออ
โปรโมชั่นปะ นิดนึง
เป็นขี้เกียจแล้วเออ
อ่ะสตันหน้านี่ดอก
ไม่หรอกเพราะว่า
เป็นกรีดนิ้วละ
เออว่าอะไรสบาย
อืมอืมอืม
อืม
เข้าใจ
นี่นี่ซื้อมาจากไหน
เออ เข้าใจ เพราะถ้าคนนี้
เออ
ไม่ทำต่อเขาก็ไม่ได้ไปต่อ
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะเขาซื้อใจเราด้วยความขยันหมั่น
อืม
เออ
เพียร
เอออยากรู้แล้วทำคอนเทนต์อย่างเงี้ย
มีไหม หนูสวยเซ็กซี่มันต้องมีบ้างแหละ
ตอนนี้โสดแล้วมีเคลียร์ ดี เอ็ม ยัง
พี่แพทมีไหม
ไม่มีเพราะว่าเขาเห็นกูเป็นตัวตลก
แล้วมีลูกหนึ่งผัวหนึ่งแล้วไง
เขาไม่มีไม่มีจริงๆ
บ้ามีพวกเนี้ย
ต่อให้เอางี้เอาเอาพูดตรงถามผัวสิต่อให้ใส่บิกินี่คนยังมองว่าเออ
หนูเพิ่งมาใส่บิกินี่อ่ะถ่ายรูปลงอ่ะตอนอายุสามสิบ
อืม
เหมือนกัน
เออมันเป็นแบบหัวโบราณนิดๆอุ้ยเดี๋ยวรอกูแกะก่อนตอนแรกแต่เลขสามก่อนค่อยใส่ลงอะไรเงี้ย
แต่แล้วอีนี่เหมือนกูเลย
อืมอืม
เออแล้วพอลงปุ๊บนะ ทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยรูปเก่าๆขอใส่หน้าน้องจีน่าหน่อยได้ไหมครับ
โอ๊ย
เคยมีเป็นวิดีโออ่ะแล้วเป็นคลิปอ่ะ
ส่งมาเลย
แล้วเป็นแบบตอนปริ๊ด
โอ้ย เขาแล้วหน้าแล้วหน้าเขาดีไหม
รอด ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ใช่แล้วในรูปโปรไฟล์เขาไม่โชว์หน้าเหรอ
ไม่เป็นแต่ว่าอันเนี้ยใหญ่อยู่
โอ๊
โอ้
ย
เออเป็น feel นั้นเลยแม่หนูอะแย่สุดคือแบบนั้นเลยแต่สำหรับหนูก็เฉยๆเพราะว่าจะพูดยังไงดีอ่ะมันก็เท่านั้นเขาได้แค่นั้นไปตอบโต้เขาหรือไปทำอะไรเขาเดี๋ยวมันก็จะหาว่าเล่นอยู่ในเกมของเขา
อ้าวแล้วไม่มีพวกงานดีๆทักมาจีบที่แบบเราเฟ้นอ่ะสักเลาะ
มีไหม
ไม่มีไม่มี ดีสุดก็คือเป็นก็ไม่ใช่ type เราอะไรอย่างเงี้ย
baddie หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยมาจีบซึ่งเราก็ไม่ใช่
เออเออ feel ประมาณนั้นว่านั้น
type เรา
ไม่เออแล้วก็จะเขียนแบบว่าอยากรู้จักครับแบบช่วย follow กลับหน่อยหนูก็แค่รู้สึกกูยังไม่เคยเจอ
อ๋อ อันนี้ตอกย้ำนะตอกย้ำ
มีไหม มีไหม ส่งเสีย
มี
เลี้ยงดู
ส่งสิไม่มีแต่ถ้ามีได้ก็ดีค่ะ
แต่เป็นความฝันชีนะชีบอกเออกูเหนื่อยแล้วนะคะมีใครอยากจะเข้ามาดูแลจีน่าหน่อย
คือกู คืออยากให้คนที่เข้ามาเนี่ย พอมีพอกินหน่อยที่จะแบบว่าเออจะเป็นเงินกับเราอย่ามาเหนื่อยกูแล้วก็แบบว่า
อย่ามาเหนื่อยกูเออ
ไปกินอะไรก็ ช่วยๆกันหน่อยไม่ใช่ให้กูจ่ายอยู่อย่างนั้น
อ่ะเป็นแบบนี้แบบสมมติแบบน้องจีน่าครับคืนนี้เลิกงานกี่โมงเดี๋ยวพี่ขับรถไปรับไปทานโอมากาเสะกันนะครับอะไรได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ต้องมากระเสกกันได้แค่มึงพากูไปกินข้าวข้างทางกูก็ดีใจแล้วอะมันเป็น feel นั้นพี่แพทนึกออกปะอยาก
อ่า
คือเราอะอยากไม่ได้อยากได้เงินเขาแต่เราแค่อยากได้อะไรบางอย่างที่ มันเป็นเรื่องของจิตใจที่ให้แบบ give and take อะ
การดูแลเอาใจใส่เออ
เออประมาณนั้นอืม
ไม่ต้อง
มีเวลาให้
จ่ายทุกมื้อ
ไม่ต้องกูไม่ต้องมาดูแลกูดูแลตัวเองได้ดี
อื
แต่ก็ไม่ต้องให้กูจ่ายมึงทุกมื้อเหมือน
ม
เอ
กัน
อก็ไม่ใช่ว่าออกจากบ้านอยากกินนู่นอยากกินนี่แต่เป็นกูจ่ายอย่างเงี้ยกูก็ถีบนะ
อืม แสดงว่าคนสวย
โอ้โห
มึงกูไม่อยากเชื่อว่าคนสวยแบบจีน่าจะเจอแบบนั้น
อืมทุกคนต้องเคยผ่าน
แบบ ทุกคนไม่ไม่ควักจีน่าควักอะยังไงพอย่อๆได้ไหม
อืม มีไหม
อ่ะอ่ะ
เป็นงี้
อ่ะคุณนึกว่าจะไม่เล่านะอ่ะ
แรกแรกแรก
เล่า มึงเล่ามาเลยตกมือขนาดนี้แล้ว
แรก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 ๆก็เอออ่านเขาจ่ายก็ถูกๆหนูเป็นคนไม่กินไม่ไม่กินแพงถ้าอะไรที่กินแพงหนูรู้ตัวเองหนูจ่ายหนูรู้ตัวเองดีอยู่แล้วเวลาหนูกินได้หมดเลยถ้าวันไหนหนูอยากกินแพงกูก็ไปกินของกู
อืมอืม อืม
เออ แรกๆก็อ่ะก็ต้องก๋วยเตี๋ยวข้าวมงข้าวผัดนู่นนี่นั่นอ่ะบุฟเฟ่เขาจ่ายหมดบุฟเฟ่
เขาจ่ายหมด
พอมีวันหนึ่ง ไปกินอาหารญี่ปุ่นมันก็ประมาณแบบสองสามพันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะสองคน
อืม
ชีก็เอออันเดี๋ยวเดี๋ยวเธอจ่ายไปก่อนนะเดี๋ยวเขาคืนให้อะไรอย่างงี้
ไม่เป็นไรมันครั้งแรก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูว่าโอเคตึงหลังจากนั้น
เห็นไหม
กูคนเดียว
ไม่ จริงเหรอไม่ควักเร็วแล้ว
เอาดี
ก็เป็นอย่างงี้สมมติบินมา
แกงเล่นมือถือ แล้วเรามันแบบมันเรามันหน้าบางเราต้องอ่ะเอาขอสแกนหน่อยค่ะ
กูอายก็คือเขายืนรอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออขอสแกนหน่อยค่ะ
เออเป็น feel นี้ feel นี้
ตัดเลยไหม
อะไรนะ
เจอแบบนั้นตัดเลยไหม
ก็ยังไม่ตัดตอนนั้นยังเด็กอยู่เด็กๆเลยก็
ก็ไม่เป็นไร
อ่ะโอเคเขาก็คงไม่มีแหละไม่เป็นไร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 สักพักมันเริ่มเป็นเรื่องอื่นลามเป็นเรื่องอื่น
อ่า
เรื่องส่วนตัวของเขาและอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า กัดฟันแล้วกันอีจีน่ารักมันเด็กไม่ได้อย่างงี้
โอ้แล้วตัดเลยเหรอ
แต่หนูจะเป็นอย่างนี้นะจะไปเที่ยวกันก่อนเพื่อที่จะได้รู้ว่าแบบเราหันมาเรายังอยากหอมแก้มเขาอยู่ไหมถ้าอยากหอมแก้มอยู่อ่ะเราไปต่อ
เที่ยวเมืองนอกเที่ยวอะไรเงี้ย
ไม่แค่โอ้ต่างจังหวัดได้แล้วทะเล
อ๋อวัดใจแค่นั้น
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
อุ้ยเป็นคนแบบแบบเป๊ะและโชะเรื่องผู้ชายเหมือนกันนะหมายถึงแบบเธอแล้วแบบ
อื
อืม
ม
เออไม่รู้เพราะอะไรแต่แค่รู้สึกว่า คือความคือความเป็นอยู่ของเรามันเหนื่อยแล้วอะหมายถึงว่าไม่ใช่ความเป็นอยู่แต่การ
อืม
เออ
ทำงานของเราชีวิตของเรามันเหนื่อยแล้วอะ
เออเด็ดขาดดี อืมอืม
ถ้าตรงนี้มันยังต้องเหนื่อยอีกหนูรู้สึกว่าหนูหาความสุขจากไหนไม่ได้เลย
สุดท้ายฝากเลยว่าตอนเนี้ยเรา
โสดค่ะ
รู้แล้ว
อ๋อโทษโทษ
ไม่โฟกัสเรื่องงานเลยนะโสดค่ะ
ฝากคลินิกไว้ด้วยละกันไปดูหน้าหน้าอจเอาแล้วก็ฝากเสื้อผ้าด้วยไปดูหน้าอจเอานะคะ
ไม่พูดชื่อแบรนด์ได้สิเผื่อคน
พูดไปเลย
อ๋อเหรอ วิรารันค่ะไปดูได้ในตอตอนะแล้วก็มีอจด้วยแล้วก็สั่งในอจจะดีกว่าจีน่าจะได้เต็มมาเต็มหน่วยหน่อยเพราะสั่งในตอตอแล้วมันต้องลดไง
เออ เออ
อ๋อเหรอ
จริง
เยี่ยมไหม
สั่งไลน์แอดกับมึงได้ไหม
ได้ไม่ต้องเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งคริสต์มาสให้ฝาก
เออเดี๋ยวสั่งมึงเลย เออวิลาลัน
เอาเซตนะนี่ดิวแล้วนะส่งคริสต์มาสนะ
ด้วย เออ เออคริสต์มาสเออแล้วก็เออเดี๋ยวกำลังจะมีเอ่อบริษัททำคอนเทนต์นะคะก็เดี๋ยวฝากด้วยเดี๋ยวจีน่าแปะให้
อืม คิดว่าจะเมื่อไหร่เร็วๆนี้ไหม
ตอนนี้ทุกอย่างมันเสร็จหมดแล้วเหลือแค่ชื่อบริษัทที่ต้องไปเปิดแล้วก็ไปเปิดบัญชีนู่นนี่นั่นไงอืม
แล้วเขาบอกว่างานจ้างรีวิวจีน่ามันเก่งนะกูเห็นมันติดตะกร้าที่ดอกคนดูเยอะแบบอืม
เออเออฝากด้วยฝากด้วย
แล้วเป็นคนที่ไลฟ์มาราธอนเป็นคนที่ไลฟ์แบบต่อให้คนจะลดจะเพิ่มไม่เป็นไร
ก็จะไป
ใช่น้ำพงน้ำพริกอะไรมันกินหมดเออ
ตื่นเช้ามานั่งใส่ชุดนอนเนาะ
นั่งท่านี้นี่นี่นั่งกินน้ำพริกแบบอ่ะ
แล้วก็นั่งท่านี้ แล้วก็พูดไปแอป
อืมนางแบบมีตัง
ไปเลยชอบ
apple cider ไป
พี่แพทเชื่อป่าวว่าหนูเห็นพี่แพทเป็น
role model
role model ด้านนี้นิดนึงเพราะว่าอันนี้ไม่ได้พูดหนูอ่ะไม่ได้อยากนอกจากคือความใฝ่ฝันหนูตอนเด็กอะคืออยากเป็นนางแบบแล้วมันไม่ได้อยากจะมาเป็นเล่นละครหรืออะไรอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็แค่รู้สึกว่าเฮ้ยกูอยากเป็นแบบเนี้ยกูกูอยากนั่งไลฟ์ขายของแล้วก็มีคนซื้อแล้วกูก็พูดไปเรื่อยๆแล้วก็เลยลองเปิดใจทำ
เป็นยังไง
อ่
อืม
อ้าวอีดอก
า
ก็ทำใหญ่เยอะดูหลังๆก็ทำบ่อยอยู่นะ
ก็ผ่อนบ้านผ่อนรถได้เลย
เออ
อืม แล้วบางทีจะตื่นตีห้าไปเดินแบบเสร็จสามทุ่มพูดได้ไหม
อืม
เข้าใจไหม
อ่ะเอาเข้าใจยัง
อ่าเข้าใจกูว่าเข้าใจ
เออ
งานบ่ายสามนัดหกโมงเช้า
เออบาง
ใช่แม่
บางเสร็จสามทุ่มนะคะบางโชว์อีดอก
เอออ่ะ
ก็น้องนั่งเขาอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะทุกคนกดเลยสตรอเบอรี่อ่ะ
เออก็กินเออเป็น feel นี้
แต่ถามว่าจ้างได้ไหม้ได
อะไร feel นี
อ่า
้
อ่ะจบ
เออโอเค
โอเคประมาณนี้แม่
อ่ะฝากขอบคุณนะขอบคุณนะไปไป
อือหือ ขอบคุณเขาครับอ่ะอ่ะอันนี้หนูเอากลับบ้านได้เนาะ
เอออ่ะเดี๋ยวกูให้เออเอากลับเลยเอากลับเลยเอากลับไปเลยเอากลับไปเลยลูก
โอเคขอบคุณค่ะแม่ ไปไปไป